I'm good.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน
Long time no see นะคะวันนี้นะคะเราจะไปต่างจังหวัดกัน
มา yes
ก็คือไปทำอะไรวะ
นครกับภูเก็ต ไปบ้านเอลมานะคะ เป็นทริปที่งงๆ คือเราชวนเอลมาไปเที่ยวใต้ไปเที่ยวกระบี่อะไรเงี้ยเลยเอลมาก็ชวนกลับว่า
อืมอือหือ
อุ้ยขอโทษ
ไม่เป็นไร
ว่าไปเที่ยวนครสิเราใช้ชีวิต local life เหรอคะโอ้ย
อืม แบบสาวใต้ตากลมอ่ะนะคะ
อ๋อ โอเค
อันนี้ตาตี่อ่ะ
ไปเจอกันนะคะ ที่ไหนไม่รู้อ่ะ
ที่ไหนไม่รู้เราจะไป warp warp ไปเรื่อยๆนะคะทุกคน See you there ค่ะ
อ่า จ้า อยู่ไหนคะอยู่ไหน
ตอนนี้อยู่บ้านดิฉันค่ะทุกคน A very cozy home.
Cozy ใช่ small and cozy
Yeah, very cozy. In the morning I will show you the best view. This is my view in the morning. You can see the mountain with the fog. That's so beautiful.
อือฮะ
วันนี้ไม่ได้กินไก่ทอดบางแอนะคะ แต่เป็นไก่ทอดหาดใหญ่ที่นาเคียนะคะ แต่แบบ original นี่ก็คือบางแอไก่ทอดหาดใหญ่
โอเคค่ะ โอเค
วันนี้เอาแค่ตัวแทนน้ำพริกมาก่อนนะคะ คืออร่อยมาก ไม่มีน้ำมัน ไม่มีชูรส low sodium แล้วก็หวานนิดเดียวจริงๆ
โอเค
คือแบบมันไม่ได้เผ็ดมาก แต่คือรับรองว่าเผ็ดทุกเม็ดผ่านการล้างมาแล้วนะจ๊ะ ไม่สกปรกแน่นอน
โอเค
ใหม่ต่อวันนะจ๊ะ ใหม่ทุกวัน เรากำลังออกจากบ้านแล้วนะคะ เราไม่ได้ให้หันหน้ามา จะไปไหนคะพี่บี
ไม่รู้ เดี๋ยวไปบ้านยายครับ
น้ำลายเยอะ
เดี๋ยวได้ อะไร
ใครเซลยายอ่ะ
อะไรลูก
This is my uncle.
อังโค อังโคอะไร
อันนี้คือปลาอะไรเนี่ยปลากระพง
ปลากระพง
sea bass. It's fresh from the pier.
ด้วงแบบแมลงด้วงเหรอคะ อืม ไม่ใช่ไม่ใช่
ต้องใส่เครื่องก่อนนะคะ
อ๋อ อย่างนี้ จับมือแล้วก็บีบเข้าไปบีบเข้าไป
เอาเบลได้ไหม
นี่บีบเข้าไปอย่างนี้
แล้วก็เอาที่ใส่ใช่ไหม
อืม
โย่
You got what?
เงาะ
น่าเกลียด
It's rambutan. No, it's not pronounced เงาะเงาะ
You got เงาะ เงาะ
ทำไม ต้องได้ น่ากลัวเว้ยแต่ว่าเขาต้องคนตัวเล็กอะ
โอ้
ออกมา
สกัดแอบธรรมชาติ
เพิ่งจะเห็น
โอ้ยนี่ของจริงของจริง
มาออกมา
สวัสดีค่ะหลังจากกินก๋วยเตี๋ยวร้านคุณป้านะคะร้านข้างหลัง
สวัสดี เขาเรียกว่ากะไว้
กะไว้กะไว้คือชื่อคนหรือชื่อร้านอะ
กะคือพี่ไว้ก็คือชื่อคน
อ๋อ นึกว่าเขาชื่อกะไว้ เขาชื่อไว้
นี่ชื่อไว้กะคือพี่
ไว้ กะเอลว่าเหรอ
อันนี้คือกะเอลมาอ่ะ
กะโย กินข้าวขนมมาเป็นขนมจ้าที่เขาอะเอาไปใส่
หนมจัง
ขนมจ้าง ใส่กับน้ำแข็งแล้วก็น้ำเชื่อมปกติที่เคยกินก็คือจิ้มน้ำตาลขนมจ้าจิ้มน้ำตาลน้ำตาลทรายแดงแต่อันนี้ผสมน้ำเชื่อมก็คืออร่อยไปอีกแบบเย็นๆอันนี้นะคะคือขนมที่เราบอกนะคะ ที่เป็นขนมจ้า
ขนมจัง
แล้วก็สำน้ำเชื่อมแล้วก็กินกับน้ำแข็งค่ะทุกคนตามนี้ค่ะโรยโรย
โรยโรย ไปภูเก็ต
โอ้โห นี่คือพรุ่งนี้เหรอ
ใส่สามงานเพราะมี
ใส่3อัน
ขาสามคู่
ใช่
ปลาจองมองปลากระเบนตัวเล็กๆอ่ะ
คืออะไรอ่ะ
And this is a แกงส้มปลาอะไรนะปลากระพง
ปลากระพง ซีบาส
ยอดมะพร้าวอ่อนอร่อยมาก This is all homemade นะคะสวัสดีค่ะ
น่าเป็น
ตอนนี้นะคะ วันที่ 21 แล้วเรากำลังมุ่งหน้าไปที่
ภูเก็ตค่ะ
ยายายาพาเด็กคนนี้มาด้วยนะคะ เพราะว่า
ใช่ ลูกของดิฉันเองค่ะน้องชายคนใหม่นะคะ
เรื่องของดิฉันเองนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปว้าไปที่ภูเก็ตนะคะ ระหว่างทางอาจจะเจออะไรแบบ
ถ้า มีของกินอร่อยๆ
amaze amaze ถูกต้องถ้ามีอะไรอร่อยๆหรือว่าอะไรที่น่าตื่นตาตื่นใจก็จะอัดมาให้ดูนะจ๊ะบ๊ายบายจ้าเจอกันที่นู่นเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
จ้า
Welcome to Phuket เย้นี่มันจะเป็นโค้ง
ของเราต้องอยู่ตรงไหนสักอัน
It is so nice. เอาเดโอ
ดีงามไม่อยู่ใน DNA ปะ
อยู่ DNA
วันไออยู่ไหน
มุมเนี้ยสวยอ่ะเอาพาโนรามา
เอาแบบล้วนๆเลยเหรอ
เออ
เอาแบบที่มันแบบเห็นเป็นตาใช่ปะ
เอาแบบอันเนี้ยเอาแบบอันเนี้ยเดี๋ยวพี่แต่ว่าพี่มามตัวบีใช่ไหม
โอเคกินแล้วนะคะป้าเขาบอกว่าที่เนี่ยคนน้อยแล้วใช่ไหมแต่ไปป่าตองมาเรียงบอกทางแถวป่าตอง
อร่อยมาก
น้อยมากเลยใช่ไหมลูกน้อยจริง
คนน้อยจริงๆแบบ ถนนนี่คือโล่งไม่เหมือนป่าตองเมื่อก่อนมาป่าตองอ่ะ
ไฟก็ไม่เปิด ทั่วแบบเขาเรียก the whole ถนนอะ
เมื่อก่อนมาป่าตองคือแบบ คนแม่งเยอะรถติดอ่ะ
ต้องมีแบบบีบแตรบ้างแหละเอาตรงๆ
อันนี้แบบเงียบกริบคนไม่มีเดินเลยอะ
แล้วรถ แบบ
Walking Street คือปิดไปแล้ว My God สวัสดีเช้าที่สองค่ะทุกคนหลังจากเล่นน้ำก็คือตอนนี้หิวข้าวมากขึ้นตรงนี้ขึ้นตรงนี้
จริง
หิวไหมเอล เราไปดู
Not that starving.
เอาจริงว่าตอนแรก breakfast มันไม่ได้ include มาตอน Agoda เว้ยแล้วพอมาเช็คอินอ่ะเขาก็บอกให้ breakfast ฟรีก็เลยแบบ
คือแบบ
ปฏิเสธไม่ได้เดี๋ยวไปดูว่า
คือ lucky in game แต่ไม่เคย lucky in love เลยบ้าเป้า
จริง ไหนมึงบอกไม่หิวไงเอล
ไม่ได้หิวมากินเนยเฉยๆเนี่ย
มากินเลยทุเรศมากเลยนี่คือตกไปแล้วอันนึงใช่ปะ ตอนนี้นะคะเอลมา
It ain't nothing to me. Young Tom Hardy with the
จะมาลง อาโป้งกันนะคะ
Act out smoothly, make it for the goofies.
แป๊บนึงนะเอวนะใช่ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่เมืองเก่าที่ภูเก็ตนะคะ ให้ดูบรรยากาศรอบๆ
ใช่ภูเก็ตโอทาว
feeling เหมือนมาเลเซียเลยอะกัวลาลัมเปอร์อะไรเงี้ยปีนังโคตรเหมือนทุกคน
จริง เหมือนมาก
เดี๋ยวมันจะมีถนนเส้นหนึ่งที่เราผ่านมาแบบ
เป็น art เนาะ
เออสวยมาก
ป้าพาไปดูกัน
ใช่ ตอนนี้เราสั่งขนมอาโป้งอยู่เรารอระหว่างรอก็มาเดินเดินนี่ก่อนนะคะทุกคน มันน่าจะอร่อยอาโป้ง มันก็คือแป้งผสมกะทิแล้วก็น้ำตาล คือมีคิวด้วยอ่ะ ก็คิดว่า มันน่าใช่ ไช น่าทาวน์ครับ
Juicy, saying she a foodie, thinking she uni. And she always stressing about uni.
เอาชิโน ทาวน์
Think it's my duty to go and get faded with my goonies. Down shots like Lil Uzi. I done had 4 long nights this week trying to stack my kills, my kills, my kills. Hit up my spot, gon' chill every week, give me my bills, my bills, my bills. I spit gold too much, might as well make myself some grills, some grills, some grills. Hitting these goals too much, pour some beer to the brim, I spill, my spill, my spill.
อีก 10 นาทีนะคะ เราต้องตัดสินใจให้ได้เราจะต้องกลับไปร้าน
โอเคไป
I've been out way too long.
กาลเวลาอยู่ที่ร้านกาลเวลานะคะทุกคนมานั่งชิลๆก่อนที่จะกลับโรงแรมกัน แล้วก็ไปเล่น beach ทุกคนรู้แล้วมันคือขนมถังเปี๊ยะมันแบบไส้มันจะน้อยกว่าขนมเปี๊ยะเหมือนข้างนอกเหมือนเปลือกขนมเปี๊ยะอร่อยมากอ่ะนี่คือไส้เค็ม10 ชิ้น25
เป็นขนมมันเป็นขนมพื้นบ้านของจังหวัดภูเก็ต
อร่อย ของอะไร เออ จะพูดว่าประเทศภูเก็ต <laughs> นิ่มฟูๆเหมือนถังแตก
ขาหมูเผาก็อร่อยอ่ะ
แต่ว่ามันพอดีอ่ะ
อืมดีมาก
อร่อย
เราถึงมาที่นี่เราก็ต้องเช็คอินไทยชนะนะคะทุกคน
ถูกต้องค่ะ ทุกที่เลยนะคะ ไทยชนะ
อ๋อใช่แล้ว
Oh my
Oh my god
I don't want
กูรู้สึกว่ากู เสียวว่ากูนั่ง
I don't like this one.
น่ากลัวคุณกูจะไหลไหมอะเออเออเอออุ้ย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 
อุ้ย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 เดี๋ยวยัง ค่ะ เรากำลังกลับแล้วค่ะ ก็คือมาอย่างสวยกลับอย่าง
เฮีย
เดี๋ยว
อ่ะกินบนบน
มีกลิ่นเชอร์รี่ที่หึงมาก
ก็ว่ากินที่อะไรเอาออกลืมเลย
เป็นเชอร์รี่ดองเหล้าไง
Can you see something on your face?
Beauty.
Are you sure?
Yeah, beauty.
Are you sure?
Pimple.
Can't you see? Can't you see? Last day here. As usual, we're gonna get breakfast and then pack our bag and then
We're heading back to นครศรีธรรมราช
อือฮึ
but before that,
Oh, we're gonna go
yeah, we're gonna go somewhere else.
Yeah, but we're gonna go like stay at นครศรีธรรมราช for 2 nights ปะ
Yes.
Okay. These are my favorite bread. มันคืออะไรมันนิ่มอ่ะแล้วมัน My God.
Yeah, just three.
อันนี้ไม่ใช่
อันนึงแค่10 กรัมเอง
อ๋อ อันนี้ไม่ใช่ thinly spread นะไอ้เหี้ย thickly spread อะไรมึง
ก็คือเมื่อคืนนะคะ มีอาการที่ว่ามาเขาเรียกว่าอะไรอะเหนื่อยเพราะว่าว่ายน้ำแบบเป็น infinity pool ค่ะว่ายไม่หยุดเลย ทีนี้ก็บอกหยกขอกินยาหน่อย
เหมือนจะเป็นหวัดประมาณนั้นอ่าฮะ
ใช่ เขาก็ยื่นมาให้2 เม็ดเป็นพวก
ไทลินอน2 เม็ดกู
ต้อง
ก็คือเนี่ยมีประสบการณ์การกินยาเกินกูก็เลยบอกโอเคกูต้องอ่านให้เพื่อนฉีก 2 เม็ดไอ้วางไว้โทรศัพท์นะแล้วก็ไปกินข้าวเย็นกัน
อืม เออ ใช่ เอลก็กินแล้วกินน้ำตาม
เอวก็กิน เออ
แล้วทีนี้พอตื่นเช้ามาว่าแบบเฮ้ย รู้สึกดีจังเลยว่าเมื่อวานหยกให้กินยาไม่งั้นนะ ฉันหายใจไม่ออกแน่นอน ฉันต้องเป็นหวัดแน่
แล้วพอกูตอนจากกระเป๋าปุ๊บกูก็คำเสื้อเอลมาเฮียอะไรอยู่ในกระเป๋าเสื้อวะเอามาดูยาไทลินอนแบบเอลมาไม่ได้กินยาเหรอ
2 เม็ด แล้ว2 เม็ดกินก็มึงตั้งไว้ให้อ่ะ
แล้ว มึงกินอะไร ยา มึงอยู่นี่มึงจะกินอะไรไปสรุปอีว่ากินยาถ่าย
ถึงแล้วตอนเช้ากูถ่ายแบบว่าเอามึงไปกันเลยเดี๋ยวกูขี้กัน ทายาหลบหน่อย
อร่อยมากก็อยากให้ลอง
จริง
โอ๊ยหยิบไม่ถึงเลยอ่ะมันร้อนอ่ะ
ต้องลองกินจริงๆทุกคนว่า
หยิบไม่ถึงมันร้อนได้ไงหยิบไม่ได้เลยมันร้อนไม่ถึงมันแปลว่า มันอยู่ไกล
ของพี่อะ
อร่อยไหม
อร่อย
จบแค่เนี้ยแบ่งปันน้องไม่ได้
โอ้
โอ้
ยได้
มาดูเครื่องบินเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เป็น หาดที่อยู่ใกล้ๆรันเวย์ปะเป็นเครื่องบินมันจะ landing คือแบบมันจะเห็นไง
ใช่มัน land เห็นท้องเครื่องบินแบบสวยแต่เราก็ต้องรอจังหวะค่ะทุกคนช่วงนี้มันไม่ได้แบบว่าชุกชุมเหมือนเมื่อก่อน
เออ
Spill, my spill.
แล้วสนามบินก็อยู่ตรงนู้น
Lil Uzi high, all my friends are dead. Only brothers, I don't need no fucking friends. And you know
ค่ะ ดีๆเสียงมันดังกูก็ต้องบอกให้มึงฉุกเฉินรีบขึ้นออกไปจากตรงนี้กูก็เตรียมวิ่งพี่เดี๋ยวว่าพวกมึงไม่ถ่ายไอ้เหี้ยกูบอกแล้ว
ไม่ก็บอก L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 
Yeah, get messy.
ถ่ายทางก่อน
Yeah, they heavy.
แต่ว่าเป็นทางตรงก่อนแล้วค่อย ไปก็กำลังไปร้านป้าแมวนะคะ
Chasing like Chevy, I'm so
ไปกินผัดไทยที่แบบว่าอร่อยนะคะแล้วก็
ไม่มีเสียงลือเสียงเราอ้างอะไรวะ
เสียงลือเสียงเราอ้างว่าเมนูเด็ดก็คือ
ดูดิ
ผัดพริกแกงหมูกรอบนะคะแต่
ใครบอกอ่ะ
พี่บีบอกพี่บีเป็นคน test ให้อะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ร้านป้าตุยนะคะ
อ๋อ
เป็นร้านเดียวกันก็ขายก๋วยเตี๋ยวเป็ดตุ๋นข้าวขาหมูที่เด็ดมากนะคะ ทุกคน
ใครบอกใครบอก
ก็พี่แทบอกลูกป้าตุยบอกนะคะ
อ๋อ
คุณตุ๋ยจริง ๆ คือร้านยางทองค่ะ ป้ายทำผิด
มากินนะคะทุกคนมากิน
กินอะไรได้บ้าง
ได้ทุกอย่างอ่ะ
จริงเหรอ มายายแมว ไทยห่อไข่นะคะ ของป้าแมว อันนี้แบบว่าไม่มีเนื้อสัตว์ น่ากินมากเลยอ่ะ
Down, yeah. I've been feeling so, I've been feeling so down, yeah. Can you tell me why? Can you tell me why I'm down, yeah? No friends of mine, no friends of mine
เนี่ยค่ะฝนตกนะคะทุกคน
around, Now I'm thinking I,
หยกเขาก็ ไม่ได้ออกไปว่ายน้ำเราอยู่ในเมืองตอน
โอเค
นี้
yes sir เราจะไปกินโรตีบางบ่าวค่ะ
ฝนตก ถูกต้องอันนี้นะคะโรตีบางหว่านะคะ
Yeah, I wanna drown myself inside the juice. Yeah, you know I keep on running
เมนูแรกสเต็กนะจ๊ะเบลนะคะไม่เยอะ Feel the sweetness.
เออ
It's sweet, really sweet, but like the bitter from the tea. It's good combination, I think. You can try.
ทีอ่ะ อืม
But it's bitter.
หวานแบบขมๆอร่อยดีแต่หวานอะ
หวาน ใช่ใช่ ใช่แต่หวาน
combination นะคะ โรตีจุ่มชา
ก็คนภาคกลางเขาจะเรียกว่าแกงเหลืองแต่จริงๆอ่ะแกงส้มภาคใต้เป็นแบบนี้แหละใส่น้ำ
อ่า
Blues, yeah. It's just the June
This is
Walk
HIPPO.
พูดอะไรอ่ะนี่
Breaking news got me breaking, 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 breaking.
Hippopotamus.
Hippopotamus
Praying, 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 praying.
It says
Struck down in 2010,
No.
HIPPOT.
Elephant
Devils peeking out and speaking about you leaving low.
Elephant water.
Hope you grinning while you watch your bros on some sofa sunny shit to brighten up a wounded soul. Honest, you the